สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เดินหน้าโครงการศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานที่อู่ตะเภา เร่งยกระดับขีดความสามารถในการซ่อมบำรุงอากาศยานไทย สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่าชื่อย่อคือ สกพอ ได้ออกมาเปิดเผยว่า ได้หารือกับบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เพื่อยืนยันความพร้อมในการลงทุนโครงการศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานอู่ตะเภา ชื่อภาษาอังกฤษคือ Maintenance Repair and Overhaul หรือว่าชื่อย่อคือ เอ็ม อาร์ โอ นะครับ ขณะนี้การบินไทยพร้อมที่จะลงทุนและอยู่ระหว่างการจ้างที่ปรึกษา เพื่อทบทวนรูปแบบการลงทุนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน คาดว่าจะแล้วเสร็จในอีก สามถึงสี่ เดือนข้างหน้า รวมทั้งกำลังเจรจาจัดหาพันธมิตรร่วมลงทุน เบื้องต้นทราบว่ามีเอกชนหลายรายนะครับเสนอเข้ามาลงทุนจำนวนมาก ทั้งนี้เมื่อเปิดศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานอู่ตะเภาแล้วเสร็จ จะสามารถรองรับกิจกรรมการซ่อมบำรุงอากาศยานในหลายด้าน อาทิเช่นการซ่อม การซ่อมใหญ่อากาศยานหรือว่า Heavy Maintenance ที่จะรองรับอากาศยานลำตัวกว้างได้พร้อมกันถึง สาม ลำ แล้วก็รองรับอากาศยานลำตัวกว้างประมาณ หนึ่งร้อย ลำต่อปี แล้วก็รองรับอากาศยานลำตัวแคบประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ลำต่อปี การซ่อมบำรุงอากาศยานระดับลานจอด หรือว่าที่เรียกว่า Line Maintenance จะสามารถรองรับอากาศยานลำตัวกว้างและอากาศยานลำตัวแคบประมาณ เจ็ดสิบ เที่ยวบินต่อวัน ที่สำคัญถ้าเป็นเรื่องของการพ่นสีอากาศยานหรือว่า Aircraft Painting จะสามารถรองรับอากาศยานลำตัวกว้างและอากาศยานลำตัวแคบประมาณ ยี่สิบสอง ลำต่อปี นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาโรงซ่อมอากาศยานอัจฉริยะหรือว่า Smart Hangar ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่สุดในโลก สามารถรองรับการให้บริการซ่อมเครื่องบินทั้ง Airbus และก็ Boeing มีความเชื่อมั่นว่าโครงการดังกล่าวจะยกระดับขีดความสามารถในการซ่อมบำรุงอากาศยานของการบินไทย และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ เรื่องการซ่อมบำรุงอากาศยานนะครับ นี่คือความคืบหน้าการเดินหน้าโครงการศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานอู่ตะเภา ซึ่งคิดว่าจะยกระดับขีดความสามารถในการซ่อมบำรุงอากาศยานของประเทศไทยนะครับ แล้วก็น่าจะมีอากาศยานของต่างประเทศที่มาใช้บริการณอู่ตะเภาแห่งนี้ นี่เป็นข่าวสารที่เป็นความคืบหน้าด้านเทคโนโลยีการซ่อมแซมอากาศยาน ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกัน ขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ